ชื่อวนิชาพุ่มแจ้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เคยทำงานทางด้าน consult นะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาในการออกแบบระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเว็บไซต์ การออกแบบ programming ต่างๆนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ผันตัวมาทำการขายของออนไลน์ ซึ่งขายบนแพลตฟอร์มที่เป็น Shopee Lazada แล้วก็เป็นบน Facebook ค่ะ ทราบข่าวเรื่องหลักสูตรการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์นะคะ ผ่านจากเพจสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 18 อุดรธานีค่ะ ความรู้ที่ได้เพิ่มเติมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการทำคอนเทนต์ค่ะ อย่างเช่นการถ่ายภาพนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้ความสามารถของเราเองนี่แหละที่เราคิดว่าก็พอมีพอสมควรนะคะ ไปถ่ายภาพ แต่ว่าพอเข้าไปฝึกอบรมปุ๊บเนี่ยทำให้การจัดองค์ประกอบของการถ่ายภาพนะคะ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเขียนคอนเทนต์นะคะ เราจะรู้ว่าความสำคัญของคอนเทนต์ควรจะเริ่มที่ประโยคไหนบ้างนะอย่างเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ คือก่อนหน้านี้เราก็มีร้านค้าบน Facebook อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าพอเข้ามาฝึกอบรมหลักสูตรนี้ปุ๊บอะค่ะ ก็จะมีการพัฒนาฝีมือทางด้านการทำคอนเทนต์มากขึ้น โดยเฉพาะทางการถ่ายภาพนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ถ่ายภาพเอง แต่ว่ายอดขายมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่หลังจากที่ผ่านการฝึกอบรมมันนี้ค่ะ เราก็ไปถ่ายรูปใหม่ ก็คือไปแบบจัดองค์ประกอบของการถ่ายภาพใหม่ค่ะ ก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ อยากจะฝากว่าถ้าเรามองหาโอกาสแล้วว่าเอ้ยเรามีความเป็นไปได้ที่จะหยิบสิ่งของต่างๆ มาทำการขายค่ะ ก็อยากให้เข้ามา ศึกษาและฝึกอบรมกับหลักสูตรนี้นะคะ เพราะว่าทางอาจารย์ก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ จากคนที่ทำไม่เป็นเลย ก็สามารถทำขึ้นมาได้ จากคนที่ถ่ายภาพไม่เป็นก็สามารถจัดองค์ประกอบเองได้ โดยส่วนตัวพอจะถ่ายรูปได้บ้าง แต่ว่าพอมาผ่านหลักสูตรนี้ปุ๊บเนี่ย การถ่ายภาพของเราก็จะเปลี่ยนไปหมดเลย อยากให้เข้ามาฝึกอบรมนะคะ เพราะว่ามันทำให้มีโอกาสในการสร้างรายได้ของเราเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 18 อุดรธานีนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่สอนทุกท่านด้วยค่ะ